พาไป คาเฟ่กันบ้างค่ะ โดยไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ชื่อว่าโชบูค่ะ ในบรรยากาศธรรมชาติ ริมน้ำต้นไม้ล้อมรอบที่จังหวัดยะลาค่ะ คาเฟ่โซบูร้านกาแฟในจังหวัดยะลานะคะ ที่ตอนนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในโซเชียล ตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองบรรยากาศดีค่ะ โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ริมน้ำสวนต้นไม้ที่สวยงามเหมาะสำหรับคนรักธรรมชาติ มีลมพัดเย็นสบายค่ะ สามารถไปนั่งจิบกาแฟชิลๆชมวิวสวยๆ มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆนะคะ ให้เพลินใจอีกด้วยค่ะ ซึ่งทางเจ้าของร้านนะคะ คือนายแพทย์พาโรธบาเกาะและแพทย์หญิงละลิศอูแด โดยมีนายสุกรีดิวและเป็นผู้จัดการร้านที่มีประสบการณ์จากจังหวัดภูเก็ตถึง เจ็ด ปี ร้านนี้นะคะเพิ่งเปิดแค่ สอง เดือน แต่กระแสตอบรับดีเกินคาดเลยทีเดียวค่ะ ในแต่ละวันนะคะก็มีคนมาแวะมาลิ้มลองกาแฟสดถึง สี่ร้อยถึงหกแก้ว หกร้อย แก้วกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าในช่วงช่วงของวันหยุดค่ะ กลุ่มวัยรุ่นและครอบครัวก็มักที่จะแวะมาชิลชิมกันเพียบเลยค่ะ ลูกค้าที่มาก็บอกว่าบรรยากาศธรรมชาติดีมาก รสชาติกาแฟอร่อยราคาก็ไม่แรง เพราะว่าเริ่มตั้งแต่ ห้าสิบ บาทจนถึง แปดสิบห้า บาท มีเมนูเครื่องดื่มมากมายทั้งกาแฟชานม แล้วก็โซดา และน้ำผลไม้อีกด้วยค่ะ
ทางด้านนายสุกรีเผยว่าร้านโซบูจะเป็นที่พักใจและเป็นแลนด์มาร์คของชาวจังหวัดยะลาครับ ที่ใครมายะลาก็ต้องนึกถึงที่นี่ ส่วน signature ของทางร้านจะเริ่มจาก non-coffee จะเป็นตัวโมฮิโต เดิมทีเป็นเมนูค็อกเทล พอเรามาอยู่ที่นี่เราก็ทำให้เหมือนม็อกเทล ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย มีส่วนผสมของใบมิ้นท์เลมอนโซดาทานแล้วสดชื่น ส่วนตัว coffee หลักๆ ก็มี Black ชานโรงซึ่งทางเราเลี้ยงเองครับ ดีต่อสุขภาพ เมนูที่ผสมน้ำส้ม Summer Paradise จะเป็นกาแฟ shake ผสมน้ำส้ม และเลมอนโซดา ดื่มแล้วสดชื่น Lost Island จะเป็นกาแฟ shake กับน้ำมะพร้าว ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นเหมือนกันครับ นอกจากนี้ยังมีขนมเค้กเบเกอรี่ สลัดครัวซอง ส่วนเร็วๆนี้จะเพิ่มเมนูอาหารเช้าเข้ามาอีกครับ
โดยร้านนะคะจะเปิดทุกวันเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกาหรือว่า หกโมงนั่นเองค่ะ หยุดเฉพาะวันอังคารค่ะ ใครที่อยากจะจิบกาแฟกลางธรรมชาติ ก็สามารถแวะกันไปได้ค่ะ ที่ร้านโซบู บ้านสาคอตำบลท่าสาบ อำเภอเมืองจังหวัดยะลากันได้ค่ะ